เวลามัน น้อยเต็มทีแล้ว บ่าย 5:19 นาที จะได้ อันนี้ จะได้สวดชยันโต อวยชัยให้พรสมเด็จพระสังฆราชใหม่ เพื่อน ให้พากันตั้งใจ เราเกิดมาในโลกนี้ ให้นึกว่าเราเกิดมาสร้างบารมี หนีจากทุกข์ภายในสงสาร ไม่ใช่เกิดมาเพื่ออย่างอื่น เนื่องจากว่า คนเราทั้งคนนี่มันก็มีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่างกาย ส่วนหนึ่งเป็นส่วนจิต บัดนี้ส่วนจิตนี่ มาอาศัยอยู่ร่างกายอันนี้ มันเป็นทุกข์นี่นะ ทำไมมันจึงเป็นทุกข์ก็เพราะมันไม่เที่ยง เรียกว่าดวงจิตนี่มาอาศัยอยู่ของไม่เที่ยง เพราะฉะนั้น มันจึงได้เกิดมีศาสนาขึ้นมา ศาสนานั่น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องชี้หนทางออกจากทุกข์ ภายในสงสารอันนี้ นี่ผู้ที่ อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ก็ไม่รู้ไม่ชี้เรื่องศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ทรงแนะนำสั่งสอนไป ก็เห็นว่าเป็นสิ่งเหลือวิสัย ไม่สามารถจะปฏิบัติตามได้ คนผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ เนื่องจากว่า มันอ่อนแอ เหมือนอย่างคน ที่มีกำลังน้อยอย่างนี้นะ แล้วจะไปแบกหามของหนักอย่างนี้มันแบกไม่ได้เลยนะ อันนี้การคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่จะว่าหนักก็หนัก เพราะเป็นการแนะนำให้ละกิเลส ตัณหา อันมันหมักดองอยู่ภายในจิตใจของคนเรานี้ วันนี้กิเลสตัณหามันฝังรกฝังราก มาในจิตใจนี่ นับชาติไม่ถ้วนเลย ดังนั้นบุคคลจะมาละมันเอาง่ายๆอย่างนี้ จะให้มันถอนออกไปนั้นไม่มีทางนะ ที่จะเป็นไปได้ ต้องอาศัยกำลัง แห่งกุศลคุณงามความดี ที่บุคคลแต่ละคนสั่งสมให้เกิดให้มีขึ้นในตน ให้มากกว่ากิเลสตัณหา นั้นเข้าไปอีก ก็จึงสามารถขจัดกิเลสตัณหา อันติดตามดวงจิตนี่มานับชาติไม่ถ้วนนั้น ให้ออกไปจนหมดสิ้นได้ ไม่ใช่ว่า เราจะไปกำจัดมันเอาโดย ง่ายๆโดยไม่ต้องทำความดีไม่ต้องละความชั่วอะไร อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ <coughs> เพราะว่าความชั่วมันก็มีอิทธิพลเหมือนกันนะ หรือว่ากิเลสนี่นะมันมีอิทธิพลไม่ใช่น้อยนะ มันบังคับให้คนเรานั่นทำความชั่วได้เลย ทั้งที่บางคนนะไม่อยากทำความชั่ว แต่มันก็ทำได้เพราะกิเลสมันบังคับเอา ทีแรก คนก็สะสมกิเลส ขึ้นมานั่นแหละ เมื่อกิเลสมันมีอิทธิพลแล้ววันนี้กิเลสมันบังคับคนแบบนี้นะมันเป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้เผื่อว่ารู้ตัวว่าตนตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส เช่นนี้แล้ว แล้วจะมากำจัดมันออกไป ไม่มีทางนะเพราะว่าตนมันมีกำลังน้อยกว่ากิเลส เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัทนั้น สั่งสมบุญกุศล ให้มากไว้ในใจของตนนะ เอาบุญกุศลนี่เป็นกำลังนะ ต่อสู้กับกิเลสตัณหา ต่างๆเหล่านั้น <coughs> เช่นเอาทาน ต่อสู้หรือขจัดความโลภความตระหนี่ออกจากจิตใจ นี้ เจริญเมตตากรุณาให้มากๆขึ้นในใจ เพื่อขจัดความโกรธความพยาบาทออกไปจากดวงจิตนี้ เอามันไหว้พระมันภาวนาสมาธิ มันสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่อยๆ เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็จะขจัดความหลงความไม่รู้ต่างๆให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปได้ นี่แหละความดีในพระพุทธศาสนานี่นะ มันเป็นเครื่องขจัดกิเลสสามกองนี้ ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปได้ ก็สุดแล้วแต่กำลังความดี ที่บุคคลกระทำนั้น มากน้อยเพียงใด มันก็ขจัดกิเลสได้มากน้อยเพียงนั้นนะ เหมือนอย่างการดับไฟอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าน้ำน้อยไฟมันมากอย่างนี้มันก็ดับไม่ได้เลย ดังนั้น ไฟกองใหญ่มันก็ต้องน้ำมาก มากกว่าไฟนั้นเสียอีก นั่นแหละ ลดเข้าไปนะมันจึงจะไฟนั้นจึงจะ อ่อนกำลังลงได้ในที่สุดมันก็ดับไป เพราะว่าน้ำมันมากกว่าไฟ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นนะ เมื่อบุคคลสั่งสมบุญกุศลอบรมสติปัญญา ให้มากขึ้นโดยลำดับไปแล้ว มากกว่ากิเลสตัณหาอันมีอยู่ในใจแล้วมันก็ สามารถขจัดกิเลสตัณหานั้น ให้น้อยเบาบางหรือว่าหมดไปสิ้นไปได้ในที่สุด มันก็ฉันนั่นแหละ ดังนั้น ผู้ที่ปฏิญญาณตน เป็น บริษัทของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เอาพระคุณทั้งสามนี้เป็นที่พึ่งแล้ว ก็จึงไม่ควรประมาท ในการกระทำความดีดังกล่าวมานั้น ต้องทำให้มันครบวงจร เรียกว่าต้องทำให้มันครบทั้งสามอย่าง นี่ ให้ทาน เบื้องต้นนั้นไม่หมายเอาแต่วัตถุสิ่งของอย่างเดียว อภัยทานด้วย อภัยทานเนี่ยสำคัญ ก็เคยพูดบ่อยๆอยู่แล้วก็ต้องพูดอีก ก็ย้ำอีกเพื่อให้ผู้ฟังได้แน่ใจว่าการบำเพ็ญความดีเหล่านี้นั้น ต้องได้ผลแน่นอนนะ ต้องให้มั่นใจ ทำไมจะไม่ได้ผล ก็เมื่อใครมา ชวนทะเลาะเบาะแว้ง แสดงความหยาบคายอะไรต่อแล้วตนก็ไม่โกรธ หรือว่าโกรธก็อดเอา ไม่แสดงออกทางกายวาจา แล้วก็นึกให้อภัยแก่ผู้ล่วงเกินตนนั้นเสีย ไม่ยึด มั่นในความโกรธความไม่พอใจต่างๆไว้ในใจ สละความไม่พอใจต่างๆนั้นออกไปเลย อันนี้ท่านเรียกว่าอภัยทานนะแปลว่าการให้อภัย แก่บุคคลที่แสดงตนเป็นศัตรูต่อตน แล้วเวรมันก็เลยไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทานประเภทนี้นะ มันจึงจัดอยู่ในเป็นทานชั้นสูงเลยประเดียว จะว่าเป็นปรมัตถทานก็ได้ เพราะว่ายากที่บุคคลจะทำได้ มีคนจำนวนน้อยที่ทำได้นะอันนี้ เช่นพระโพธิสัตว์นี่แน่นอนอันนี้นะ พระโพธิสัตว์นี่ท่านไม่พยาบาทใครเลย แม้ใครจะมาล่วงเกินเบียดเบียนยังไงก็ท่านให้อภัยไปวันยังค่ำเลย คนนอกนั้นแล้วมันก็เลือกอะไรแบบนี้นะเลือกคนนะ ผู้ที่จะยกโทษหรือให้อภัยแก่คน ผู้ประมาทแล้วนั่นนะ นับว่ามีจำนวนน้อยเต็มที อยากจะให้ มีจำนวนมากๆขึ้นไปแหละ เพราะว่าเราทุกคนนั้นทำได้ ถ้าหากว่าเรา มีเหตุผล ดังกล่าวมานี้ปรากฏขึ้นในใจแล้ว ทุกคนก็ทำได้ เหตุผลอะไรอ่ะเหตุผลอย่างที่ว่านั่นแหละ ถ้าหากว่าตนไปผูกโกรธผูกพยาบาทเขาไว้มันก็เป็นกรรมเป็นเวรไป ถ้าตนไม่โกรธไม่พยาบาท ไม่ผูกโกรธไว้ในใจแล้วอย่างนี้ให้อภัยเข้าไปเวรทั้งหลายก็ไม่มี ตนก็ไม่ได้ประสบความทุกข์เพราะเวรกรรมต่างๆตามสนองไม่มี เนี่ยอภัยทานมีผลดีอย่างนี้ ก็เมื่อผู้ใดเห็นเหตุผล ดังกล่าวมานี่โดยแจ่มแจ้งด้วยตนเองแล้ว ก็ทำได้นะ นั่นแหละ ทำไมจะทำไม่ได้ เว้นเสียแต่บุคคลผู้ที่หวงกิเลส ดังกล่าวมานี่ ไม่ยอมสละมัน ชื่นชมยินดีกับกิเลสเหล่านี้แล้วแน่นอนนะมันก็ให้ อภัยทานไม่ได้เลย เดี๋ยวไปหวงในสิ่ง ที่มีพิษร้ายต่อตัวเอง นั่น เรียกว่าคนหลง คนไม่รู้จริงเห็นแจ้ง แล้วคน เช่นนั้นนะเป็นคนแข็งกระด้างกระเดื่อง ไม่ยอมฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือได้ฟังคำสอนแล้วก็ไม่ยอมน้อมเอาคำสอนนั้นมาพิจารณา ให้รู้ให้เห็นเหตุผลเรื่องนั้นๆโดยแจ่มแจ้ง เช่นนี้มันก็ ไม่มีทางนะมันจะไปละกิเลสตัณหาได้ เพราะว่าโดยลำพัง ความรู้ความ สามารถของคนเราแต่ละคนนี่ มันไม่มีกำลังที่จะมาละกิเลสตัณหาด้วยตนเองได้เลย ต่อเมื่อได้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้จำเอาคำสอนนั้นไป สอนใจตัวเองเข้าไปอีกทีหนึ่ง นั่นแหละถึงจะละกิเลสตัณหาต่างๆได้ ดังนั้นทุกคนนะมันก็สมควรที่จะมา พิจารณาตัวเองนี่ให้มันเห็นแจ้งชัด ให้รู้เรื่องของตัวเองเนี่ย โดยแจ่มแจ้งให้ได้ แต่คนส่วนมากไม่รู้เรื่องของตัวเองนะ ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอยู่อย่างไรทุกวันนี้ ตนมีความสุขความทุกข์มากน้อยเพียงใด ตนมีความทุกข์อย่างไรบ้าง แล้วตนจะหาทางออกจากทุกข์นี้ได้โดยวิธีใด อย่างนี้นี่ไม่ค่อยจะมีความดำริกันนะคนนะ ถ้าผู้ใดมีความคิดอย่างนี้นี่ ผู้นั้นก็ต้องแสวงหาทางออกจากทุกข์แน่นอนนะ ดังที่ ในครั้งพระพุทธเจ้านั่นแหละ คนผู้มีบุญวาสนาบารมี บุญกุศลดลบันดาลให้เกิดความคิดขึ้นมา หลายๆคนนะ ว่าในโลกนี้อะไรหนอเป็นมงคลอย่างนี้ เมื่อตั้งกระทู้อย่างนี้ขึ้นแล้วก็เอา คนโน้นก็ถามคนนี้คนนี้ก็ถามคนโน้นไป ต่างคนก็ออกความคิดความเห็นกันไป นี่ เมื่อความคิดความเห็นไม่ตรงกันก็ลงกันไม่ได้ ก็จึงมีผู้แนะนำให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามถึงสิ่งที่เป็นมงคล พระองค์เจ้าก็จึงได้ทรงตรัสมงคลคาถา38ประการ ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายฟัง มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้จำเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม ก็ได้เป็นสิริมงคล นำความเจริญ รุ่งเรืองมาสู่ตนและครอบครัว เช่นอย่างในมงคลข้อแรก ทรงสอนให้เว้นจากการคบคนพาล แล้วก็ทรงสอนให้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต ทรงสอนให้บูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่างนี้นะ ถ้าหากว่าผู้ใดปฏิบัติตามได้อย่างนี้ ก็จะนำความสุขความเจริญมาให้ ทีนี้หมู่มนุษย์ และเทวดาทั้งหลายก็พากันไปประพฤติปฏิบัติตาม รู้ว่าคนนี้เป็นคนพาลมีความประพฤติไม่ดี ก็ไม่คบหาสมาคมไม่ไปหามาสู่ อย่างนี้ เมื่อรู้ว่าคนนี้เป็นคนดีมีปัญญา ไม่ทำความชั่ว มีเมตตาอารีต่อเพื่อนฝูง ต่อญาติพี่น้อง ไม่เห็นแก่ตัว ทำอะไรก็เพื่อส่วนรวม ก็คนนี้แหละเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์นี่ก็รู้ได้ แล้วก็เข้าใกล้คบหาสมาคม กับนักปราชญ์บัณฑิตเช่นนั้น ท่านก็จะแนะนำให้บำเพ็ญกุศลคุณงามความดี มีใจอารีอบอ้อมกว้างขวางเผื่อแผ่ เช่นเดียวกันกับ ท่านผู้เป็นนักปราชญ์นั้น ผู้นั้นก็เลยพลอยเป็นนักปราชญ์ไปตามด้วย พลอยมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เหมือนอย่างพุทธบริษัทในครั้งนั้น ก็ได้คบหาสมาคมกับพระโพธิสัตว์เข้าไป ท่านก็แนะนำให้ละความชั่วทำความดี ท่านเหล่านั้นก็ปฏิบัติตาม ก็ได้รับความสุข โดยลำดับชาติลำดับภพมา สั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นมากขึ้น เมื่อพระโพธิสัตว์ มาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคนเหล่านั้นก็มาเกิด ร่วมศาสนาของพระองค์ ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระองค์แล้ว สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษไปได้ มีอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้ที่อินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่ ก็ พยายามสั่งสมบุญกุศล บารมีธรรมไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าท่านเหล่านั้นรู้แล้วนี้รู้แนวทางแล้ว รู้แนวทางสั่งสมบุญกุศลแล้ว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่ได้เกิดมาในภายหลัง จากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ล่วงเลยมาแล้วได้ 2,500 กว่าปีนี้ แต่พระธรรม และพระสงฆ์ก็ยังมีอยู่ เราก็ได้มา ศึกษามาสดับตรับฟังคำสอน จนรู้จักแนวทางออกจากทุกข์ ดังที่นำมาแนะนำสั่งสอนนี่แหละ ดังนั้นจึง ขอให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ควรที่จะมาอ้างโน้นอ้างนี้ ว่าขัดข้องอย่างนั้นขัดข้องอย่างนี้ การที่คนเรามันอ้าง ความขัดข้องต่างๆนี่แหละ เกิดมาชาติใดก็จะมีแต่ความขัดข้องอยู่อย่างนั้น กรรมนั้นมันแต่งให้ แล้วเมื่อเกิดอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมาก็ ไม่คิดที่จะ แก้ไขอุปสรรคเหล่านั้นให้ลุล่วงไป เมื่อขัดข้องอย่างไรก็เอา ก็หยุดชะงักการงานไป ไม่ยอมแก้ไข อุปสรรคเหล่านั้นให้ลุล่วงไป ผู้นั้นก็เกิดมาชาติใดก็มาแต่ติดอุปสรรคอยู่นั้น ทำความดีไม่ได้เลย เอาคนเกิดมาแล้วเป็นคน ฐานะไม่ค่อยดี เงินทองไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ ก็อ้างว่าตนไม่มีเงินไม่มีทอง พอที่จะมีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกับเพื่อน ผู้เช่นนั้นก็เลยไม่ใกล้วัดใกล้วาเข้าไป ไปเที่ยวหาตั้งแต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องมัน ไปวันวันคืนคืนไป ก็เลยได้แต่แค่นั้นนะคนเช่นนั้น ไม่ได้สั่งสมบุญ บารมี ไม่ได้สั่งสมบุญบารมีอะไรกับเพื่อนเลย แต่ว่ามันก็มีบางคน เอาอุตสาห์ฝ่าฟันอุปสรรคอันนั้น มาทำบุญกับเพื่อนเดือนทีปีหน ก็หักมีหรอกอันคนจนนั่นนะ แต่ว่าดูมันจะมีน้อยเต็มที คนที่หันหลังให้ศาสนา คนไม่คิดที่จะสั่งสมบุญบารมี มีมากเหลือเกินในโลกอันนี้นะ เพราะฉะนั้นผู้ใดได้ฟัง คำแนะนำสั่งสอนอันนี้แล้ว ก็ไม่ควรที่จะมาอ้างว่าตนนั้นเป็นคนยากจน ก็เมื่อรู้ว่าตนเป็นคนยากจนแล้ว ก็ควรจะคิดว่า ในชาติก่อนนั้นตนก็ไม่ได้ทำความดี อ้างแต่ว่ายากจนอย่างนี้แหละอย่างในชาตินี้แหละ ไม่ได้ทำบุญให้ทานไม่ได้กราบได้ไหว้ ไม่ได้เคารพนบน้อมต่อท่านผู้ทรงคุณอันประเสริฐ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยไม่มีบุญกุศลอะไรที่จะส่งตนให้ เกิดในที่มีความสุขความเจริญได้ อย่างนี้ควรจะคิดนี้ ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วแม้ว่าจะยากลำบากอะไรมันก็ต้องสู้ทนอดกัน สละเวลาเข้าวัดเข้าวากัน พอได้ไปกราบไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ได้รู้หนทางออกจากทุกข์ไปตามกำลังสติปัญญา ของตนอย่างนี้มันก็ยังจะพอเป็นอุปนิสัย ติดตามตนไปได้ ไอ้ผู้ร่ำรวยมั่งมี ก็ไม่ควรที่จะอ้างว่าตน คาการงาน ไม่ได้ว่าง ไม่มีเวลาที่จะได้เข้าวัดฟังธรรม จำศีลอะไรเลย อย่างนี้นี่ก็ไม่ควรที่จะไปอ้าง อุปสรรคเหล่านั้น อันผู้ที่ อ้างอุปสรรคดังกล่าวมานั้นเป็นผู้ไม่ได้นึกถึงชีวิตความเป็นอยู่ของตน ว่าตนนั้นอาจจะอยู่ในโลกอันนี้ไปได้นานสักเท่าใด ไม่ได้คิดได้นึกลำพึงเลย แล้วตนนั้นมีความสุขเพราะอะไร ตนนั้นเป็นทุกข์เพราะ อะไรไม่ได้คิดเลย คิดเสียว่า ตนเกิดมาโดยธรรมชาติเฉยๆธรรมชาติหักสร้างให้เป็นเอง เมื่อเกิดมาแล้วก็ ไปตามยถากรรมไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้นึกว่าบุญบาปอะไรจะมาตกแต่งความสุขความทุกข์ให้แก่ตน ไม่ได้คิดกันเลย ดังนั้นจึง ผู้เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เมาค้าเมาขาย ผู้เป็นชาวนาชาวสวนก็เมาทำนาทำสวนกัน ผู้เป็นช่าง ไม้ช่างก่อสร้างอะไรก็เมากับการก่อการสร้าง นั่นแหละ อ้างว่าเมื่อตนไม่ทำงานเงินก็ไม่มีใช้ ก็ต้องลำบาก อะไรอย่างนี้แหละก็อ้างแต่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำบุญเลย อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นคนหลงคนเมา อ้าวคน เป็นวัยหนุ่มวัยสาวก็เมาความเป็นหนุ่มเป็นสาว ตนกำลังเพลิดเพลินกำลังหาความสนุกสนาน ถ้าจะเมาไปแต่เข้าวัดเข้าวา มันก็จะขาดความสนุกสนานไป วัยเด็กวัยเล็กก็เมาเล่นเมาหัว <coughs> ถึงวัยกลางคนก็ เมาหารายได้เมาหาลาภหายศ หาความร่ำรวย เอา คันพอถึงวัยแก่มา ก็เมากับความแก่ชรา ลุกก็ยากนั่งก็ยากตาก็มัวหูก็อื้อ นั่งนานก็ไม่ได้เจ็บหลังเจ็บเอว ก็เลยไม่เข้าวัดเข้าวา ไม่ยินดีที่มานั่งฟังธรรมคำสอน ชั่วแต่5 นาที10 นาทีก็ไม่เอา นี่เรียกว่าความเมาถ้าพรรณนาถึงความเมาแล้วเป็นอย่างนี้แหละ คนที่มีความหลงความเมาเข้าครอบงำจิตใจอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ทำความดีอะไร เกิดมา เป็นมนุษย์ บุญกุศลแต่หนหลังตกแต่งให้ได้มาเป็นมนุษย์แล้ว ก็เลยไม่ได้ทำความเป็นมนุษย์นี่ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ก็มาทำลายความเป็นมนุษย์ของตนให้ย่อยยับลงไป ผู้เช่นนั้นน่ะ เมื่อตายลงไปเนี่ยไม่มีทางอะไรจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก เพราะไม่มีคุณสมบัติอะไรที่จะนำมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเลย มันจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานไป หรือไม่เช่นนั้นก็ลงนรกนู่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้สดับตรับฟัง เรื่องความเมา ในชีวิต ในทรัพย์ในยศในลาภ ในความสรรเสริญเยินยอ ในวัยต่างๆดังกล่าวมานี้แล้ว ควรพากันคิดกันพิจารณา เราเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่เกิดลอยๆโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไรนำมาตกแต่ง อันนั้นเป็นความเข้าใจผิด พระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งแล้วนี้ ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะ หมายความว่า ตนทำอะไรลงไปแล้วมันเป็นกรรมนะ ทำดีก็เป็นกุศลกรรมทำชั่วก็เป็นอกุศลกรรม กุศลกรรมและอกุศลกรรมนั่นแหละบัดนี้มันนำ ดวงจิตอันนี้ให้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ นี่ไม่ใช่ว่ามันไปเกิดเองนะ มันมีบุญมีบาปนำไป มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้คนเราพยายามละบาปออกไปให้หมด สั่งสมบุญกุศลให้มันมากขึ้นไว้โดยลำดับ ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็เต็มลงได้ เมื่อบุญกุศลเต็มลงเมื่อใด ก็พ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารเมื่อนั้น ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้